ถ้าเกิดว่าไซบอก VS เอเลี่ยนอะไรเนี่ยมันจะโหดกว่ากันอย่าลืมกดใจและกดติดตาม
อย่าลืม แต่ถ้าหาไก่คลาสหรือว่าไก่ gem ไปดูได้ที่มังยู
เรามาวิเคราะห์กันก่อนดีกว่าว่า2คลาสเนี้ยมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง อย่างเอเลี่ยนนั้นข้อดีเลยก็คือค่าตัวมันถูกกว่านั่นเอง แถมของที่ได้มาเนี่ยก็ยังใช้งานได้ครอบคลุมอยู่แล้วเลยนะ แถม skill เองก็ช่วยเพิ่มในความเร็วและการโจมตีที่เร็วขึ้น แต่ว่าก็มีข้อเสียอย่างที่ว่าถ้ามันติดร้อนเนี่ยมันก็จะช้าลงเลยนะ งั้นก็มาดูที่ไซบอกกันบ้าง ถึงค่าตัวจะพุ่งสูงปรี๊แต่ก็ได้ชุดเกราะกับเลเชอร์มานั่นเอง และความสามารถของมันก็จะเพิ่มในเรื่องของการโจมตีหนักๆ แล้วก็ยังเป็น AOE อีกด้วยเลยนะ ทำให้โดนเนี่ยหลายเป้าหมาย และ damage เองก็แรงมากๆด้วยเลยนะ ส่วนตัวคิดว่ายังไงไซบอกก็ขาดลอยอยู่แล้วก็แหมมันยิงนัดเดียวได้ตั้งหลายตัวนี่นา แล้วเพื่อนๆน่ะชอบเล่นคลาสอะไรกัน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ